สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดา แฟมิลี่นะคะ มาดูดาวเรืองของเรานะคะ เป็นแถวเป็นแนวสวยมากเลยนะคะ นี่ โตไวมากเลยนะคะ เพิ่งปลูกนะคะแป๊บๆโตแล้วเนาะ แล้วที่สำคัญนะคะ อีกหน่อยก็คงจะออกดอกก็คงจะสวยงามเนาะดูลำต้นของมันนะอุดมสมบูรณ์มากเลย เอ้า เห็ดอะไรเกิดนะพี่น้อง โอ้ เห็ดนี่ยังมาเกิดนานี่ อุ้ยลืมไปดูเห็ดของเราเนาะที่ปลูกไว้นะมันจะเกิดหรือยัง โอ้โห แสดงว่าดินที่เราใส่ปุ๋ยคอกลงไปนะคะ มันอุดมสมบูรณ์มันก็จะเกิดเห็ดแบบนี้แหละค่ะ เนาะเพราะว่าขี้วัวมันจะเป็นเชื้อรานะคะนี่ อุ้ยอยากให้เห็ดอ่าอยากให้เห็ดอะไรนะ อยากให้ถึงหน้าฝนไวๆเนาะจะได้เก็บเห็ดกันนะคะ เอฟ ซี อ่าเห็ดที่มันออกแรกๆนะพอฝนลงมาเราก็จะได้เก็บเห็ดแทดเห็ดทาคือเห็ดกอหญ้านั่นแหละค่ะ ออกขาวเต็มนะคะเราก็เก็บแกงอร่อยมากเลยนะคะ แรกๆนะคะเห็ดก็คือเห็ด เห็ดที่เกิดก่อนหมู่นะคะเห็ดที่เกิดก่อนใครๆก็คือ เห็ด เห็ดกอหญ้านะคะเห็ดหัวหญ้าเนาะ นะคะอุ้ยอยากให้ถึงหน้าฝนไวจังเลยนะคะเราจะได้เก็บเห็ดกันนะคะเนาะโอ้โหตรงนี้นะคะมีทั้งผักด้วยนะคะนี่ กวางตุ้งดอกนะคะกำลังออกดอกสวยงามเลยนะคะ โอ้โหมีทั้งดอกดาวเรืองแล้วก็ผัก กาด กวางตุ้ง โอ้โหที่ตะลึงที่สุดนะคะก็คือ นี่แหละค่ะดอกเวอร์บิน่านะคะ โอ้โหตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงเลยนะคะ เอา ก็เห็นว่าป้าไทยบ้านบอกว่า รดน้ำให้ฉ่ำแล้ว สปริงเกอร์ไหนดูสิ อ๋อเอ้ายังมีอยู่นี่ ยังมีนอมีแนวอยู่ตัวนี้อะไรนะสร้อยไก่นะคะนี่ไงโอ้ยังมีเผ่าพันธุ์อยู่นะคะ เดี๋ยวดู อ๋อ ป้าไทยบ้านบอกว่าลดให้ฉ่ำแล้วนะคะ แต่ว่ามันยังต้อง ต้องขอบขอบนะคะต้องย้ายมาอีกเนาะ ต้องย้ายมาอีกนะคะ อุ้ยผักเสี้ยนฝรั่งค่ะหญ้าหญ้า หลายคัก โอ้โหสวยสวยสวยเดี๋ยวแม่ดาเปลี่ยนก่อนนะคะ เดี๋ยวย้ายสปริงเกอร์ก่อนนะตรงมุมนี้มันยังแห้งอยู่นะคะ มุมนี้มันยังแห้งอยู่ นี่ละ ตรงนี้แหละเดี๋ยวเราก็ไปเปิดน้ำนะคะ น้ำยังไม่ได้เปิดมาเพราะว่าเดี๋ยวเปียก นี่เปิดน้ำมาเลยมาแล้วแต่ว่าน้ำไม่แรงนะ เพราะว่าเราเปิดกัน สองสายเนาะ ที่สวนหย่อมก็เปิดนะคะอ้าว โอ้โห โอ้โห ดอกไม้ก็ได้รับน้ำกันชุ่มฉ่ำสวยงามกันละค่ะ เดี๋ยวแม่ดาก็จะถอนหญ้าก่อนนะคะ ในเมื่อน้ำอุดมสมบูรณ์นะคะหญ้าก็ย่อมเขียวขจีนะคะ เราต้องรีบถอนก่อนที่มันจะ แผ่ปกคลุมหมดนะคะนี่ โอ้ยเขียวอันใดหญ้าอันใด ผักเสี้ยนฝรั่งเราต้องถอนกันแล้วล่ะค่ะโอ้โห ออกเต็มเลยนะคะผักเสี้ยนฝรั่งทั้งนั้น ปาทิโทปาทิโทปาทิโท เต็มเลยค่ะ จักอันใดหญ้าจักอันใดผักล่ะค่ะบัดนี้พี่น้อง เนาะ น้ำกันอูดลูดเลยบัดนี้เอ้า จังใดกระถอนซะก่อนละค่ะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฝ้าอะไรนะเฝ้าสปริงเกอร์อยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ ก็ฟังเสียงนกแล้วก็ฟังเสียงดนตรี จากธรรมชาติฟังเสียงฝนตกลงมานะคะ ถือว่าเป็นดนตรีก็แล้วกันนะคะ เอฟ ซี จ๋า เอาเอา ให้ เอฟ ซี เบิ่งดอกไม้ของสวยๆงามๆไปพร้อม ไปด้วยกันนะคะ อุ้ยแม่ดาต้องเอาเสียมน้อยๆเนาะ เดี๋ยวแม่ดาไปหาเสียมน้อยๆก่อน แม่ดาเอาไปเก็บหรือยังเนาะ ไม่เห็นเลยไปหาเสียมน้อยๆแต่ไม่เห็นเลยนะคะ ไม่เห็นเราก็ ดึงเอาค่ะพี่น้อง อืม ได้น้ำมันก็จะถอนง่ายอยู่นะ โหเย็นเลย เย็นเย็น คือจังฝนตกย่ำมือเศร้าเนาะ บรรยากาศนะคะ บรรยากาศเย็นเย็น โอ้ยเสียงฝน เสียงฝนเสียงฝน หนาวเลย ถอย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  มันสิเปียกเบิด อุ้ยนี่ไงสร้อยไก่ก็ยังอยู่ สร้อยไก่ก็ขึ้นมาแล้วนี่ ถ้าให้มันโตนะ มันจะปกคลุมหมดเลยนะย่านี่โอ้โห สร้อยไก่ค่ะนี่กำลังขึ้นมา เราต้อง เก็บใส่คู่ถังนะคะ ไม่งั้นถ้าเราทิ้งแถวนี้มันก็ขึ้นใหม่ เพราะว่ามันมันทนนะรากของมันเนี่ย ต้องมีเสียม มันต้องมีเสียมไปเสาะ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 หน่อยเนาะ นี่ โอ้ ดูจากน้ำนะคะ เหมือนฝนตกจริงๆเลย ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้แม่ดา แฟมิลี่ด้วยนะคะ นี่เราก็จะเก็บออกแบบนี้แหละค่ะ นี่ อย่าให้มันทันได้โตนะคะอย่าให้เมล็ดพันธุ์มันได้ร่วงหล่นลงไปนะคะ ไม่งั้นเราจะเอาไม่ไหวนะคะ ไม่งั้นเราจะเอาไม่ไหวค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ